เอาแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีชาว Facebook YouTube แล้วก็ Socialcam นะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วกับช่วงอะไร
ช่วงนี้เลยค่ะ
พากิน
พากิน เฮ้ย ฟินวะเฮ้ยวะ
ถิ่น เออ
นะคะต้องพูดให้จบนะคะว่าพากิน
<laughs> อ่า
กิน
ฟินวะเฮ้ยวะ
กินมาเฮ้ยว่ะ
อ่า
นะคะ
เจอกับใครครับ
นี่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ปลา
แนะนำตัวกันก่อนคำถามบราวน์ค่ะ
เฉา
และ
หรือหรือเดิมเดิม
เดิม
เดิม
มากมาย
เอ่อ แล้วผมแบรนด์ตันนะครับ ก็วันนี้เรามาทำอะไรกัน
มากิน
วันนี้คือมากินมามามาพบกัน
มา เออมาพบกัน
เออ
มาพบกันในในเออเขาเรียกว่า
เรียกว่า
ในหนึ่งรอบอาทิตย์ <laughs> เหมือนจะนานแต่ก็ไม่นานเท่าที่ควรนะคะ
เออ
คิดถึงมาก
ค่ะ วันนี้บินมาที่กรุงเทพ
บินมาเหรอครับ
บินมา
ใช่คือ
ใช้คำว่าบินมา
ถอดปีกเมื่อกี้เดี๋ยวพรานอะไรพรานบุญจะมาขโมย
เออ
โอ้ย
แล้วตอนแรกว่าจะกินแล้วใช่ไหม
ตอนแรกว่าจะกินแล้วคืองงมาก
ว่า
กินไม่ได้ไง
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันติด ต้องทำยังไง
ต้องบอกพนักงานแล้วว่าตะเกียบมันติดกันเนี่ย
อย่างนี้เนี่ยถ้า ปุ๊บ อ๋อ มันเป็นระบบอัตโนมัติคือ
เออ
ปุ๊บจุดไปปุ๊บ นี่ไง
กิน
อยากผอมต้องทำอย่างนี้ เรียงเส้นเฮ้ยข้าวเรียงเม็ดด้วย
เออ
อืม ไม่ใช่เบาๆเงี้ย
เออ ไม่เดี๋ยว
ยังไง อะไรอ่ะ
เป็นไว้ชิมเป็นซ่อมและตะเกียบรวมกัน
คืองงใช่ไหมว่าตะเกียบทำไมเขาถึงทำแบบนี้
อืม
ทำไม
มันแค่นี้เองอ่ะ ก่อนที่จะกิน
คุณทำพลาดแล้วฉันจะทำยังไงเนี่ย
ผิด
ปุ๊บ เนี่ย ไม่ได้แล้วเนี่ย เห็นไหม
เฮ้ย
ข้าวไม่ติด
อ๋อ
ปัญญาอ่อนอ่ะ
มันคือเขาเขาดีไซน์มาให้มันเป็นแบบนี้
ดีไซน์มาให้แล้วเป็นอย่างนี้ เนี่ย
อืม เออ
โอ๊ยโอ๊ยแซ่บ
ทำไม
ชาวเดี๋ยวก่อนนะวาซาบิเขาเอาไว้กินไม่ใช่เอาไว้ดู
ดู โอเควันนี้สั่งอะไรกันมาบ้างเนี่ย
โอเค
อะไร
เดี๋ยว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 ยังยังอึ้งว่าไก่มาได้ยังไงอ่ะ
วันนี้เราสั่ง
ฮะ
เออ
คือตอนแรกไก่อยู่เชียงใหม่แล้ว
อ่ะคือชาวอ่ะอยู่กรุงเทพอยู่
ไม่ใช่
อ่าต้องเล่าเล่า
แล้วทำงานอยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่
เออ
Exact
ออกแล้ว
อ้าวออกแล้วเหรอ
ยัง
ไม่อยู่เออแล้วก็ผมเนี่ยก็คือแบบจะขึ้นลงขึ้นลงกรุงเทพแต่ไก่ไก่ไก่เนี่ยประจำการอยู่ที่เชียงใหม่
กำลังกำลังจะโดนไล่ออกอ๋อไม่ใช่
อืม
แต่งงอ่ะคือเพื่อนโทรมาชวนชวนกินข้าวอ่ะบินมาเลยอ่ะ
บินมาเจ๋งมาก
เออ
มาทำงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถามก่อนเครื่องบินเป็นยังไง
เออ
เออความรู้สึกในการขึ้นเครื่องบิน
เหยียบเบรก
นี่จะบอกเลย
ครั้งแรก
ว่า
บินครั้งแรก
บินครั้งแรก
อ่ะ
ทำตัวเหมือนเคยบิน สลิดมากหน้านี่คือเหมือนว่าคือจิตใจภายในคือว่าอ๋อแต่ละกูแต่ละกูแย่อะไรอะอ๋อแต่ละแต่ละขึ้นเครื่องแล้วแบบ
อ่ะ
ขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องปุ๊บ
คือครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกว่ะ
เออ
ปกติก็จะไม่เดินทางไง
อ่ะ
ปกติว่าอยู่เชียงใหม่ล้านลามอเตอร์ไซค์บ้างอะไรบ้างนะเดินบ้าง
เออเออเออ เออ
สังเกตได้ว่าข้อมือจะดำ
ทำไม
แขนจะขาวมากคือใส่เสื้อแขนยาว
บิด
บิดมอเตอร์ไซค์แดดเผามือว่ะดำช่วงนี้ว่ะ
เออเออเออ
เข้าใจไหมปกติอย่างนี้แต่อันนี้นี่มาขึ้นเครื่องมาประชุมงานที่กรุงเทพค่ะ
เออ แล้ว เออ
ปุ๊บก็ขึ้นเครื่องไป คือไม่ความจริงก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเพราะว่าก็ชิวๆอ่ะก็คงจะเป็นชิวๆมั้งแต่ตื่นเต้นกับกระบวนการในการขึ้นไงว่าเออ
อ่า อ่ะยังไงบ้าง
คือประมาณว่าเฮ้ยจะต้องไปต่อที่ไหนเอา boarding pass ไปที่ไหนยังไงจะต้องเอาอะไรโชว์ไหมบัตรประจำตัวฉันผิดหรือเปล่าข้อมูลจะผิดไหมอะไรเงี้ยจะตื่นเต้นกับพวกนี้
อ่า อ่าอ่ากังวลเอ อ
อืมแต่ก็ขึ้นไปข้างบนก็คือมีสิ่งหนึ่งที่ตอนลง
โป๊บ อืม
ที่แบบว่าเฮ้ยไม่ไม่ได้ว่ะ
อ่า
เหม็นขี้แห
ยังไง
คือเหม็นขี้แหฝรั่งอะเข้าใจเหรอ
ขี้แฮคือ
กลิ่นตัว
จักระแร้เออกลิ่นเต่านั่นเอง
ไม่ไหว
คือนั่งกับฝรั่งอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่นั่งฝรั่งนั่งกับคนญี่ปุ่น
แล้ว
แล้วข้างหน้าเป็นฝรั่งเต็มไงลมมันควรจะพัดเข้ามาตอนที่เขาเปิดประตูอะค่ะ <laughs> ตีจับกระจมูกอ๋อต้องแบบอย่างเงี้ย ต้องทำอย่างเงี้ยจริงๆเออนั่นแหละ
เออ แล้ววัน วันนี้เราสั่งอะไรกันบ้าง อ่ะ
อ่า
เดี๋ยวมาดู อันนี้เป็นซูชิซูชิเซตนะครับของ
ซูชิเซต
ป้าอิ๋วที่ถ่ายอยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็อันนี้ของผมสั่งเป็นอาหัวปลาแซลมอน
ไคโบ
ต้มซีอิ๊ว
หูงูหลาม
ห่วง
อะไรนะ
หูงูหลาม
ชาวสั่งอะไร
เออชอบสั่งอะไรอ่ะ
หรือว่ายังไม่ได้สั่งทำไมนาน
สั่งแล้ว
คือสั่งนานมากแต่ยังไม่มา
มันก็มาแล้ว
คือกินแล้วไงตอนเนี้ย
เออมาแล้ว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 
ชาวว่าก็มา นี่
มาแล้ว ของไก่
ไม่
เออไม่ใช่
อ้าว
แพนกล้องไปดู
อ้าว
คิดว่าเป็นของเราแต่ไม่ใช่
อะไรอ่ะ ความหวังในการกินอ่ะ
เป็นศูนย์
ความหวังที่จะได้กินเป็นศูนย์อ่ะ เข้าใจไหม อะไรวะ
เป็นอ่ะ
จังหวะได้นะ
โอเค โอเค ยังไงเดี๋ยวเราลาไปก่อนแล้วกันยัง
เขา เขาเขาหัวเราะอ่ะ
เออ โอเค เดี๋ยวเราลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝาก follow นะครับ
เจอกัน
ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Instagram นะครับ Facebook นะครับ Facebook ผมจะแยกเป็น สอง เรื่องนะครับ ก็คือเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ ก็จะ
กับเรื่องงาน
เออเรื่องเรื่องส่วนตัวก็แบบไลฟ์สไตล์
แต่เหมือนเหมือนรวมกันเนาะ
ไลฟ์สไตล์เนี่ยผมจะลงในในส่วนของ Facebook ส่วนตัว แล้วก็พวกเขาเรียกว่าอะไรนะ พวกเกี่ยวกับความสวยความงามหรือข่าวนู่นนี่นั่นนะครับ
เออ
ก็จะลงในเอ่อ Facebook Fanpage นะครับ Bryan Tan Makeup Artist นะครับ แล้วก็ Socialcam อ่ะจะอยากดูวิดีโอทั้งหมดก็ Socialcam เลยนะครับ หรือ YouTube ก็ได้นะครับ โอเค เราลาไปก่อนแล้วเนาะ
โอเค
บ๊ายบาย
bye bye แล้วเจอกัน
ขึ้นเครื่องกี่โมงเนี่ย
หกโมง
ขึ้น
อ้าว
หกโมงเย็น
วันนี้
เราต้องออกไปกี่โมง
เขามีเวลาให้เราแค่บ่าย
ต้องออกไป
สี่โมงเย็น
ไปตอนนี้กี่โมงแล้ว
เฮ้ย ห้าโมง โอเค ไปก่อนเลยแล้ว
บ๊ายบ
บ๊ายบ
บ๊ายบาย
าย
าย